ถนนลาดยางเส้นเล็กๆ ที่ทอดลึกเข้าไปในหุบเขา เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ต้นไม้สองข้างทางเริ่มหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ เหมือนแขนของป่ากำลังโอบรับผู้มาเยือนให้เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว อากาศเย็นจัดจนเห็นไอขาวลอยออกจากปาก กลิ่นดินหลังฝนเมื่อคืนยังคงอบอวล ผสมกลิ่นใบไม้เน่าและกลิ่นน้ำขังที่ซึมอยู่ตามไหล่เขา รอยหมอกบางลอยต่ำเหนือพื้นถนน เคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับมีชีวิต และในบางจังหวะมันดูเหมือนมีเงาเดินอยู่ในนั้น ไกลออกไป ป้ายไม้ผุซีดตั้งอยู่ข้างทาง ตัวอักษรเก่าจางจนแทบอ่านไม่ออก แต่เมื่อแสงแดดอ่อนส่องกระทบ ก็เห็นคำว่า อุทยานผีสิง เขตห้ามเข้าเวลาพลบค่ำ พออ่านจบ ลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่าน เหมือนป่าเองกำลังเตือนอะไรบางอย่าง ไม่มีบ้าน ไม่มีคน ไม่มีแม้แต่เสียงนก มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถคันเดียวที่ฝืนแล่นไปบนถนน จนในที่สุดเข็มวัดน้ำมันแตะขีดแดงและเครื่องยนต์ค่อยๆสะอึกก่อนดับสนิท เงียบ เงียบจนเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งในวินาทีนั้น ผู้บรรยายไม่ได้บอกว่าใครอยู่ในรถ เพราะมันไม่สำคัญอีกแล้ว สิ่งเดียวที่สำคัญคือ เขาได้ไม่อยู่คนเดียวในเส้นทางนั้น ลมพัดผ่านยอดไม้สูง ใบไม้เสียดสีกันเกิดเสียงเหมือนกระซิบจากที่ไกลๆ เหมือนเสียงของบางสิ่งที่อยู่ในหมอกกำลังยินดีที่มีคนหลงเข้ามาอีกครั้ง